สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว 40 มิติประจำวันที่ 3 มกราคม 2556 กับผมติกกิสิงหาปวดครับ ในวันนี้นะครับมีข่าวฮือฮากันมากเลยครับว่ามีการประกาศผลโควต้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราได้ส่งผู้สื่อข่าวของเราไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ ขอเชิญพบกับคุณสถาปนีครับคุณสถาปนีครับ
สวัสดีค่ะคุณติดกิคะตอนนี้นะคะดิฉันสถาปนีนะคะหมีอนามัยนะคะมาอยู่ที่สำนักทะเบียนและประมวลผลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆทั่วจังหวัดเชียงใหม่และในภาคเหนือจากหลายจังหวัดนะคะมารอฟังผลประกาศค่ะของโควต้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะนอกจากจะมี นักเรียนมารอกันแล้วนะคะทางเว็บเด็กดีแล้วก็ทางแนะแนวของเรียนต่างๆในเชียงใหม่เนี่ยยังมีการประกาศข่าวลือว่าจะมีการประกาศผลก่อนซึ่งตามกำหนดการแล้วจะประกาศณวันที่ 4 มกราคมคือวันในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเด็กๆที่มารอกันที่นี่ค่ะเชิญค่ะ
ก็คือแบบ หนูมารอแบบนานมากเลยอะค่ะพี่คะแล้วคือเขาบอกว่าเขาจะประกาศตอน5 โมงอะค่ะแล้วคือหนูมารอตั้งแต่6 โมงเช้าอะค่ะพี่แต่ตอนเนี้ยเขายังไม่ประกาศเลยค่ะพี่ หนูเสียใจ พี่หนูไม่พูดแล้วหนูเขาไม่พูดอะไร จากเพื่อนคนนี้
แล้วหนูล่ะจ๊ะหนูเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็มาส่งเพื่อนลุ้นด้วยนะครับ
นี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของนักเรียนที่มารอที่สำนักทะเบียนและประมวลผลมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันคิดว่า สำนักทะเบียน อะไรคะหนู อะไรคะหนู พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะนี่ไม่ใช่สำนักทะเบียนนะคะหนูค่ะไม่ใช่ค่ะสคริปต์ค่ะหนูสคริปต์พี่ค่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วคุณติดกี่คะคุณติดกี่คะ เอาเชิญกลับไปที่
ขอบคุณครับคุณสถาปนีครับ ถ้าหากมีรายงานอะไรเพิ่มเติมคุณสถาปนีจะเข้ามา บอกกับเราอีกทีนึงนะครับในช่วงหน้าครับเราจะมีข่าวของการแข่งขันตบแปะชิงชนะเลิศระดับประเทศครับผมช่วงหน้าครับ